สวัสดีครับ เพื่อนๆ มื้อนี้สิพามาเบิ่งข้าวโพด หลังจากที่คลิปที่แล้วเฮาฉีดยาหนอนแล้วก็เฮาก็ให้น้ำแล้ว วันนี้รอบที่สอง บ่ได้ลงคลิปให้เบิ่งเลยครับ ใส่ปุ๋ยรอบสอง นี่ครับ ก็ได้ผลผลิตก็เริ่มเห็นแล้ว เริ่มที่เห็นผลผลิตแล้วครับ ปีใหม่ นี่ผลผลิตที่ออกใส่ปีใหม่พอดีครับ นับมื้อ เฮานับมื้อเลยครับ เฮาสิปลูกขายปีใหม่ช่วงใด เฮาสิขายช่วงใด ช่วงปีใหม่ ช่วงสงกรานต์ เฮานับมื้อเอาเลยครับ 65 มื้อถึง 70 มื้อครับ นับเผื่อเลย มันก็สิออกใส่ให้เฮาพอดี มันสิออกช่วงเทศกาลครับ ช่วงเทศกาลเฮาสิขายง่าย นี่ครับ ปลูกเองขายเองครับ มีแต่ฝักงามๆ ปลูกเองขายเองครับ พอมีรายได้ ช่วงปีใหม่ก็ขายดี นี่ครับ พอฉีดยาหนอนแล้วก็ใส่ปุ๋ย ก็ถือว่างามพอได้อยู่ครับ รุ่นนี้งามพอสมควรอยู่ครับ ปลายฝนต้นหนาวนี่ครับ ที่เฮ็ดง่าย เพราะว่าสิปลูกบักแตง ข้าวโพด บักถั่ว อิหยังก็ง่ายอยู่ครับ ช่วงปลายฝนต้นหนาว นี่ครับ ฝักกำลังงามๆ เลยครับนี่ ฝักกำลังงาม กำลังงามครับ ปลูกแบบน้ำหยดครับ แบบน้ำหยด ใส่ปุ๋ยก็ใส่ผ่านน้ำหยดมาเลยครับ บ่ต้องเสียเวลา บ่ต้องเสียเวลาไปหยอด เป็นข้าวโพดพันธุ์สวีทไวท์ครับ สวีทไวท์ แล้วก็มีสวีทไวโอเลต สองสายพันธุ์ครับ เฮาปลูกแปลงนี่มีสองสายพันธุ์ ไวโอเลตกับสวีทไวท์ ครับ งาม งามครับ พาหมุนป่าเบิ่งเลยครับ พาหมุนป่าเบิ่งเลย นี่ครับ ถ้ามันเป็นสองฝักจั่งซี้ครับ นี่ฝัก นี่ฝัก นี่ฝักบน นี่ฝักล่างครับ นี่ฝักล่าง ฝักล่างเลย ทั้งสวนเฮาสิหักออกเลยครับ ฝักล่าง ฝักล่างเฮาสิหักออกเลยครับ นี่ นี่ครับ หักออกเลย บ่ต้องจ่งไว้ครับ ถ้าเป็นสองฝักนี่ หักออกเลยครับ นี่ มันสิเฮ็ดให้ฝัก ที่เฮ็ดให้ฝักบนนี่งาม เม็ดสมบูรณ์ เม็ดเต็ม นี่ครับ ที่เฮ็ดให้เม็ดเต็มดี เพราะว่ามันสิบ่ได้แย่งอาหารกันครับ นี่ นี่ฝักบน นี่ฝักล่างครับ นี่ฝักล่างก็สิ หักออกเลยครับ หักออกเลย หักออกเลยครับ ถ้าอยากให้ฝักใหญ่หักออกครับ บ่ต้องเสียดาย นี่ครับ หักออกเลย ทั้งสวนเฮาสิหักออกเบิดครับ นี่ บ่ต้องจ่งไว้ เฮาจ่งไว้ฝักเดียวนี่ครับ จ่งไว้ซะฝักบน ฝักแม่ เอิ้นฝักแม่ ถ้าฝักลูกมันสิเป็นฝักที่สอง ที่สองมันสิเฮ็ดให้บ่สมบูรณ์ บ่งาม นี่ครับ เฮาบ่เห็นนี่มันสิใหญ่ ใหญ่เกือบสิท่อกันครับ นี่ นี่ฝักบนก็ใหญ่ ฝักล่างก็ใหญ่ แต่ว่าบ่ต้องเสียดายครับ เอาออกเลยครับนี่ เอาออกเลย บ่ต้องเสียดายนะครับ เอาออกเลย นี่ ถิ่มเลยครับ ฝักบนเฮาก็สิสมบูรณ์ แต่ว่าพยายามครับ พยายามหาหักออกแต่ตอนมันยังน้อยอยู่ครับ ถ้ามันใหญ่แล้ว มันสิเฮ็ดให้ฝักบนเฮานี่บ่สมบูรณ์เต็มที่ เฮาหาหักออกแต่น้อยๆเลยครับ นี่หักออกเลย นี่ครับ สมบูรณ์ดี ครับ สมบูรณ์ดี ฝักแรกสมบูรณ์ดีครับ นี่ตัวนี้หักออกแต่ตัวน้อยนี่ครับ นี่ สมบูรณ์ ถ้าเฮาบ่หักออกนี่ ถ้าเฮาเสียดาย เฮาก็สิเสียใจครับ ระหว่างเสียใจกับเสียดาย สิเลือกเอาอันใดครับ ผมว่าให้เลือกเอาอย่างใดอย่างหนึ่ง ผมว่าให้เอาเสียดายครับ อย่าเอาเสียใจ ถ้าเสียใจหรือผิดพลาดมาแล้ว ผลผลิตเฮาก็สิได้ราคาน้อย จากเฮาสิได้สามฝัก 20 เฮาก็สิบ่ได้ครับ มันก็อาจสิเป็นสี่ฝัก 20 ถ้าเฮาเอาฝักลูกออกนี่ เฮาสิได้สามฝัก 20 ตลอดครับ นี่ มีแม่ค้ามารับพร้อมครับ มีแม่ค้าแถวบ้านเฮานี่แหละครับ มารับไปขาย เฮาขายเองนำครับ เพราะว่าเพิ่นเห็นเฮาเฮ็ดแล้ว ข้าวโพดเฮาก็คุณภาพดีครับ คุณภาพดี เพิ่นก็สนใจมาเอาไปขายอีก เฮาก็ขายง่ายครับ ขายอยู่สวนก็ขายง่ายครับ เพราะว่าของเฮามีคุณภาพ นี่แหละครับ ผู้ใดสนใจ อยากสอบถามอันใดก็สอบถามเข้ามาครับ ว่าใส่ปุ๋ยอันใด ใส่ยาฆ่าหนอนตัวใด ทางเฮายินดีให้คำแนะนำครับ คลิปนี้ก็มีส่ำนี้แหละครับ สวัสดีครับ